ตอนนั้นน้อง 6 เดือนอยู่ในท้อง คุณหมออัลตราซาวด์แล้วก็เจอว่าน้องมีปัญหาเรื่องหัวใจ แล้วก็โอกาสรอดของน้องก็ 50-50 ผมกับแฟนก็อธิษฐานกัน ขอให้พระเจ้าช่วยให้น้องแบบรอดปลอดภัย เป็นไปได้ขอให้ความเจ็บป่วยนั้นมาตกที่ผม ผมจะรับไว้เองแล้ว ธณกร เลิศกาญจน์ คือผมทำโปรเจกต์อันนึงให้กับลูกนะครับ ชื่อโปรเจกต์ One Million Smile for Hannah ตั้งใจจะทำสิ่งอะไรดีๆให้กับลูกไว้เป็นเหมือนของขวัญให้กับเขาตอนที่เขาโตขึ้น อยากให้เขารู้ว่าเรารักเขาขนาดไหน ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้ก็คือตอนนั้นน้อง 6 เดือนอยู่ในท้อง คุณหมออัลตราซาวด์แล้วก็เจอว่าน้องมีปัญหาเรื่องหัวใจ หัวใจห้องซ้ายล่างของน้องเล็กผิดปกติ มีผลแรงดันเลือดอาจจะทำให้ลิ้นหัวใจตีบแล้วก็โอกาสรอดของน้องก็ 50-50 แต่ณตอนนั้นคุณหมอเขาก็บอกได้ว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ กินอาหารเสริมก็ไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเคสอย่างนี้มันต้องรอตอนที่น้องเขาคลอดแล้ว สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือต้องให้น้องอยู่ในท้องครบ 41 สัปดาห์ แน่นอนนะผมกับแฟนก็ร้องไห้เสียใจว่าเราก็ไม่อยากให้ลูก เจ็บป่วยนะฮะไม่ว่าจะป่วยแบบไหน แต่สุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วก็อธิษฐานนั่นแหละผมเชื่อเรื่องนี้ ผมกับแฟนก็อธิษฐานกัน ขอให้พระเจ้าช่วยให้น้องแบบรอดปลอดภัย เป็นไปได้ขอให้ความเจ็บป่วยนั้นมาตกที่ผม ผมจะรับไว้เองแล้วก็ให้น้องเติบโตอยู่บนโลกใบนี้เหมือนเด็กปกติ วันที่คลอดนะครับแฟนผมออกมาตอน 11 โมงปลอดภัยดีครับ อันนี้ต้องขอบคุณพระเจ้า หลัง5 โมงเย็นคุณหมอออกมาพร้อมกับเด็ก คุณหมอยิ้มให้ผม พอคุณหมอบอกว่าน้องปกติมันแบบมันพลั่งพลูออกมาแบบ อยากจะกอดคุณหมอตรงนั้นเลย ผมไม่รู้ว่าใครจะเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่ามันคือปาฏิหาริย์ มันก็เลยทำให้ผมคิดว่านี่แหละ เป็นจุดเริ่มต้นที่น้องจะต้องมีของขวัญที่ทำให้เขารู้ว่าเขาสำคัญแค่ไหน และช่วงนั้นผมก็ขับ Grab เป็นพาร์ทไทม์ก็จะแชร์เรื่องราวอย่างเงี้ยให้กับผู้โดยสารถ้ามีโอกาส ลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าได้ฟังเรื่องราวแล้วเขาก็จะอินด้วยเขาก็จะอธิษฐาน ไม่ว่าจะศาสนาไหนเขาก็จะจับมือกันแล้วก็ถามผมว่าลูกสาวอยู่ชื่ออะไรนะผมก็จะบอกชื่อน้องฮันน่าเขาก็อธิษฐานกันในรถเลย ผมก็เลยเชื่อว่าแรงอธิษฐานที่เกิดจากตัวผมด้วย แล้วเกิดจากทุกๆคนที่เขา อธิษฐานนะครับ มันช่วยให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ผมเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูด ถ้าเราเป็นคนดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรา แล้วทุกๆคนที่เข้ามาหาในชีวิตผมในการผ่านการขับรถ ผมเจอแต่คนดีๆทั้งนั้นเลย ผมรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปได้ยาก1 ล้านคน แล้วต้องเป็นคนใหม่ๆด้วย แล้วเราก็ขอให้เขายิ้มกับเรา ซึ่งมันไม่ง่าย ถ้าผมทำได้ล่ะ มันจะเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับลูกสาวผมมากเลยอะฮะ ผมอายุ 40 ผมจะทำสำเร็จภายในกี่ปี ผมไม่รู้ หรืออาจจะไม่สำเร็จเลยก็ได้ จนวันที่ผมหมดลม แต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ลูกรู้ว่าผมมุ่งมั่นแล้วก็ทำให้เขาด้วยพลังทั้งหมดที่ผมมี
อ่ะจิ้มแก้มจิ้มแก้ม
มีบางวันไม่ได้เลยก็มี เจอคนเยอะมากเลยนะ แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้คุย หรือเราคุยไปแล้วผู้โดยสารเขาไม่ได้อินกับเราด้วย ผมก็เข้าใจนะฮะ วันหนึ่งถ้าเขาโตผมก็จะเล่าให้เขาฟังแบบเนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าป๊าป๊าคุยกับทุกคนแล้วป๊าป๊าจะได้นะ พี่กำลังทำโปรเจกต์อยู่ครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับเขา โดยที่พี่จะถ่ายรูปกับทุกคนที่พี่เจอในชีวิต เราไปเจอใครเดินสวนกันให้ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วทำท่าอย่างนี้ ไม่ ผมจะต้องคุยต้องเล่าให้เขาฟังก่อนว่าที่มาที่ไปมันคือยังไง แล้วรอยยิ้มนั้นนะมันจะออกมาจากใจเขา
ถึงแม้จะต้องเล่าเป็นหมื่นรอบเป็นแสนรอบพี่ก็ยังจะเล่ายินดีที่จะถ่ายทอดเรื่องราวนี้ตลอดเวลา
ผมจะเล่าครับ แน่นอนครับแน่นอนครับ มีอยู่ครั้งนึงผมรับฝรั่งที่สุขุมวิทเขาขึ้นรถมาเจี๊ยวจ้าวเลย 2-3 คน พอผมสบโอกาส ผมก็ขออนุญาตเล่าให้เขาฟังเขาบอกโอเค let's go เชื่อไหมครับพอผมเล่าเสร็จ step ที่ผมจะเล่าก็คือผมทำเพื่อใคร ฉันมีโปรเจกต์ฉันทำยังไง ที่มาของมันคืออะไร ผมก็เล่า พอเขาฟังเสร็จแล้วอ่ะเขาเงียบกันทั้งรถเลยฮะผมก็อึ้งๆผมก็มองไปที่กระจกแล้วเขาบอกว่า touch my heart มากเลยเขาร้องไห้ <laughs> ร้องไห้กันทั้งรถเลย ผมแบบ แล้วมีหลาย ๆ คนที่แบบลงรถไปแล้ว พี่ขอบคุณนะครับ วันนี้พี่ทำให้วันที่แย่ๆของผม มันดีขึ้นมาได้ ผมก็รู้สึกว่า เออว่ะโปรเจกต์นี้มันไม่ใช่แค่เพื่อลูกผมนะ มันเพื่อคนอื่นด้วยครับ พอใครได้ฟังเขาก็จะรู้สึกว่า มันยังมีอีกมุมนึง มันยังมีอีกเรื่องราวนึงที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาต่อสู้ ผู้โดยสาร 8-90% หลังจากที่เขาขึ้นรถมาแล้วเราจะกลายเป็นเพื่อนกัน ผมก็จะตบท้ายเสมอว่า ถ้ามีอะไรฉุกเฉินระหว่างที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย อยู่ไม่ต้องเกรงใจนะ โทรหาฉัน ถือว่าฉันเป็นเพื่อนคนไทยคนหนึ่งของเธอแล้วกัน ผมตั้งปณิธานไว้ตอนนี้ มันจะครบหรือไม่ครบผมไม่รู้ ผมจะทำจนกว่าลมหายใจผมจะหมด ผมจะทำจนผมทำไม่ได้อะแต่สิ่งที่เป็นความฝันสูงสุดก็คือถ้ามันสำเร็จจริงๆนะฮะ ก่อนที่ผมจะหมดลมเนี่ย ผมจะเอารูปทั้งหมด1 ล้านรูปเนี่ย เอามาใส่กรอบสวยๆ แล้วผมจะจัดนิทรรศการครับ แล้วผมจะเชิญทุกคนที่อยู่ในรูป มาดูนิทรรศการผม ไม่ว่าคุณจะอยู่ซีกไหนของโลกเนี้ย คุณจะกลับมา เพราะผมคุยกับทุกคนนะฉันจะทำนิทรรศการแล้วฉันจะเชิญอยู่มา แล้วทุกคนก็จะบอกได้เลยได้เลย ผมยังพูดเล่นๆด้วยซ้ำว่าแต่ฉันไม่มีค่าตั๋วเครื่องบินให้นะเขาบอกไม่เป็นไร ขอให้อยู่จัดแต่ฉันจะมา ผมไม่ได้คิดให้ลูกผมได้รับของขวัญนี้เท่านั้น แต่ตอนนี้คนอื่นเขากำลังได้รับด้วย ไม่น่าเชื่อว่าโปรเจกต์เล็กๆเนี่ยเริ่มต้นจากความรักของที่เรามีให้ลูก มันแผ่ไปหาคนอื่นด้วย หลายอย่างเราก็ไม่ได้สำเร็จ หลายอย่างเราก็ล้มเหลวมา ไม่รู้ผมอาจจะไม่ได้รวย ผมอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานระดับสูงสุดอะไรเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย แต่สิ่งเนี้ย จะทำให้ลูกรู้ว่า พ่อ ตั้งใจทำ ไม่ว่า มันจะเป็นยังไงหนูจะได้ของขวัญชิ้นนี้ ลองนึกดูสิ ทุกคนแบบอินกับมันนะฮะณตอนนั้นมันมีความสุขมากเลยครับมันมีความสุขจริงๆครับ